วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอังคารที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลภคนพบวิชาธรรมกาย ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็จะอายุครบได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปี ท่านมาสู่โลกใบนี้ เพื่อยังโลกใบนี้ให้สว่างไสว ด้วยการบรรลุธรรมกาย วันพรุ่งนี้เป็นการบังเกิดขึ้นในรูปกายเนื้อของท่าน ที่แผ่นดินใบบัว หรือเป็นดินรูปดอกบัว เบอร์สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่จะมีการประกอบพิธีอัญเชิญมณีบรมจักรพรรดิ ฟังมณีบรม จักรพรรดิเป็นปฐมฤกษ์ ในการสร้างอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำของท่านอีกรูปหนึ่ง ในแดนเกิดของท่าน ซึ่งเป็นเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ คืนนี้ทั้งคืนต้องรักษาใจให้ใสๆอย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะ ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินต้องให้เห็นท่านชัดใสแจ่มกันสกอ อย่างที่เมื่อวานนี้บอกเอาไว้ นะจ๊ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เรายังไม่ได้นอน ช่วงที่เรากำลังจะเดินทาง หรือเดิน มาดู ดี เอ็ม ซี หรืออะไรก็แล้วแต่ ระหว่างเดิน ก็ต้องระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่กลางกาย ต้องดูตรงนั้นนะจ๊ะ ให้ชัดเจนแจ่มใส และจึงค่อยเปลี่ยนอิริยาบถเป็นยืน ตรึกดูซิยังอยู่ไหม ถ้าอยู่อย่างมั่นคงก็นั่งอย่างสง่างาม นั่งมองดูหลับตาลืมตา ยังเห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ชัดใสแจ่มอยู่ในกลางท้องไหม เมื่อถึงเวลานอนเราก็จะได้มองดู แล้วก็ หลับไปกับหลวงปู่ ที่อยู่ในกลางท้องของเรา ท่านจะได้เอาเราเข้าไปกลั่นแก้ ถ้าทำยังไม่รู้ให้ทราบหรือสุดเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ตื่นแล้วยังอยู่ในอิริยาบถนอนสิ่งแรกที่เราจะต้องมอง คือมองไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ยังอยู่ไหม ตาชัดใสแจ่ม แล้วจึงลุกขึ้นมานั่ง ชัดไหม ถ้าชัดใสแจ่มจึงยืน ชัดไหม ชัดใสแจ่มจึงเดิน ไปทำกิจต่างๆนะจ๊ะ ยังชัดใสแจ่มอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอ๋อยังชัดอยู่ตลอดเวลาเลยมันคนละเรื่องกันนะ เรื่องกิจภายนอกเราก็ทำไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่เรื่องภายใน อ่ายังอยู่เห็นไหมจ๊ะหลวงปู่ยังอยู่กับเราน้ำขันนั้นที่เราตักอาบก็ดี อือหือ จะเป็นน้ำ ประดุจ เนื้อมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอยู่ตรงนั้นมีอานุภาพ ของพระเดชคุณหลวงปู่ที่จะชำระ ร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์สะอาดทั้งภายนอกภายในทีเดียว เพราะฉะนั้นจะทำกิจอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นท่านในชัดเจนกันเลยเนี่ย ทั้งวัน อปทานทุกคำอยู่ไหม นี่นะจ๊ะ เราต้องทำกิจอย่างนี้ จนกระทั่งเดินทางใส่ชุดขาวก่อน ขาล้วนๆตรวจตาโดยดีที่มีสีอื่นแซมไหม แจมไหม เหมือนเราหน้าขาวๆถ้ามีแต้ม ดำๆสักนิดนึงนะ มันไม่ใช่ ใช่ไหมจ๊ะ ก็เราก็ไม่ต้องการจุดด่างดำบนใบหน้า ก็ต้องการให้มันผ่องผ่อง ผ่องเกินความผ่องทีนี้ก็ไปลอกกันนะ ผ่อง พักเดียวก็เผือดเลย <laughs> นั่นแหละนึกถึงหลวงปู่แต่งชุดขาวมา เพื่อที่เราจะได้มาปฏิบัติธรรมะ ร่วมกัน ตอนเช้าที่ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ ก็ไปนั่งที่วัดข้างบ้านหรือห้องพระของที่บ้านเรา หรือ อยู่ต่างประเทศก็อยู่ตรงไหนก็ทำตรงนั้นแหละ ตามศูนย์ต่างๆทุก ศูนย์สาขาทุกภูมิภาคทั่วโลกนะจ๊ะ ปฏิบัติธรรมตอนเช้าในเวลาธรรมกายตรงกัน แม้เวลาทางโลกจะต่างกันก็ตามแต่เวลาธรรมกายต้องตรงกันไปทั่วโลก นั่งธรรมะ ปฏิบัติธรรม นึกถึงท่านให้ใสๆชัดๆเกิดนึกถึงท่านแล้วไปเห็นองค์พระยิ่งดีใหญ่เลย ไม่ใช่บอกไม่เอาไม่เอาจะเอาแต่หลวงปู่ ท่านไม่ว่านะจ๊ะ ท่านชอบ เพราะท่านมาสอนเพื่อการเนี้ย ว่าในตัวมนุษย์มีธรรมกายคือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ยกเว้นคนบ้า แม้มีร่างกายเพียง ครึ่งตัว แต่มีศูนย์ร่างกายและลมหายใจก็ ยังสามารถ เข้าถึงได้ ใครเข้าถึงได้ท่านก็ดีใจ ชอบ นะจ๊ะ อย่าไปปฏิเสธสมมุติเราเริ่มต้นที่ ภาพของพระเดชพระหลวงปู่ของเรา แต่ว่า เห็นไปเป็นองค์พระหรือดวงธรรมใสๆแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา คือทำในสิ่งที่ท่านสอน ท่านอยากให้เราเป็นอย่างไรเราเป็นอย่างนั้นนี่ท่านชอบมากๆเลย ท่านจะชอบมากๆแล้วก็พอเราทาน อาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งสมาธิ อีกสักนิดหนึ่งรักษาใจใสๆ ไม่นาน รับของขวัญที่ลึกเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัว เดินทางเลยสำหรับผู้ที่ มีกรอบ นะจ๊ะ หลวงปู่ปราบมารุ่นถล่มมามีกรอบแล้วก็เดินทางกันไป แล้วก็อย่าให้อะไรอะไรมาเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ฝนตกฟ้าร้อง หรืออะไรเกิดขึ้นก็เฉยๆในใจให้มีแต่บุญแล้วก็พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ไปถึงที่หมายถ้าเกิดว่า มันจะเฉอะแฉะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อฝนตก มาเจอดิน มันก็ต้องแฉะ ไม่แฉะมันก็ผิดปกติไป นะจ๊ะ แฉะก็อย่าให้เป็นอุปสรรคแล้วก็ เดินลุยๆนั้น รองเท้าคู่นั้นคือรองเท้าประวัติศาสตร์ในการสร้างบารมีของเรา เสื้อผ้าชุดนั้น มันจะเปรอะมันจะเลอะดิโคลนหรือเปียกด้วยฝนอะไรกันแล้วแต่ แต่มันเป็นชุดประวัติศาสตร์ ยามใดที่เราเห็นเราก็จะปลื้ม ว่าชุดที่ มี โคลนหรือมีอะไรเปื้อนอย่างนี้เนี่ย เราได้มาเพราะว่าเราเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของโลก ได้เดินทางไปร่วมประกอบพิธี วางดวงแก้วมณีบรมจักรพรรดิ ที่ก่อสร้างมหาวิหารของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา นึกแล้วเราจะได้ปลื้มเพราะบุคคลเช่นท่านนั้น ไม่ใช่ว่าบังเกิดขึ้นได้ง่ายๆในโลก หาได้ยากมากเลย ท่านมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ที่แตกต่างจากภารกิจที่เราเคยได้ยิน จนกระทั่งเราไม่ค่อยคุ้นหู เราจึงนึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเอ๊ะนี่เพี้ยนไปหรือมึง หรือเลอะเทอะ หรือฟุ้งซ่านอะไรต่างๆอาจจะแปลก แต่จริงๆแล้วมันแค่แตกต่าง ภารกิจกันอาจจะ ซึ่งเป็นภารกิจเสริม ไม่ได้มีการแข่งกัน เหมือนที่อุปมาเมื่อวานนี้ ระหว่างจมูกกับดวงตา ต่างก็เสริมซึ่งกันและกันดวงตา อยู่สูงกว่าจมูกเอาไว้ดู จมูก มีความสูงกว่าดวงตา ในแนวราบอย่างนี้ ก็เอาไว้ดม เอาไว้หายใจเอาไว้ชีวิตดำรงอยู่ ต่างก็เกื้อกูลกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ภาคโปรด ที่มีซ้ำๆนับพระองค์ไม่ถ้วนนั่นน่ะ ก็เพื่อที่จะมาเป็นพระบรมครูอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นก็คือกระทรวงศึกษาธิการ สอนให้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เป็นพระอริยเจ้า พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดับทุกข์ไปนิพพานได้ ส่วนภารกิจภาคปราบนี่ ก็ทำต่อ คือทำควบคู่กันไป ในภาคโปรด ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วแต่ว่า กิเลสอาสวะก็ยังมีอยู่ในตัวมนุษย์ เพราะยังมีมนุษย์บังเกิดขึ้นอยู่ ในช่วงว่าง ที่ยังไม่มีองค์ใหม่มาตรัสรู้ช่วงนี้ ภาคปราบก็ จะลงมาที่จะไปสู่ที่สุด ของแหล่งกำเนิดกิเลสอาสวะทั้งหลายที่ปล่อยมารห้าฝูงมาเนี่ย ของพญามารนี่ไม่ใช่ว่าเป็นภารกิจเสริมกันเกื้อกูลกัน นั่นเอาอามาก่อนมามาอยู่อยู่แล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปอันนี้ไอ้ยังยังก็ค้นกันต่อไป ระหว่างที่ค้นกันไปเอาทางนี้ก็ขนไปนี่ก็ค้นไปทางนี้ก็ขนไป อย่างนี้ไง มีขนก็มีค้น นี่เห็นไหมจ๊ะขนไม่ใช่ขนตามผิวหนังนะ นี่ขนสัตว์รื้อสัตว์ สอนให้ลื้อผังที่เขาเซตโปรแกรมให้ติดอยู่ในภพทั้งสามนี่แหละ ลื้อผังตรงนี้พอมันดับปุ๊บก็ตกศูนย์เข้าถึงธรรมกายอรหัตผลหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ดับขันธปรินิพพาน ฟึดไปเห็นไหมจ๊ะนี่ไง ถ้าที่ยังเหลืออยู่ ทางนี้ก็ค้นไป ค้น ทางนี้ก็ค้นไป ที่ขนขนไปที่ค้นก็ค้นไป ค้นไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี่แหละจ้ะคือภารกิจที่ต่างก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ได้แปลกแต่ว่าแตกต่าง จากที่เราเคยได้ยิน มาบ้างกันนั่นเองนะจ๊ะ แต่ สิ่งที่เหมือนกันคือต้องเข้าถึงธรรมกายในตัว ต้องเข้าถึงธรรมกายแล้วจึงจะ ไปดับ ลือผังตรงนั้นได้ที่เขาทำให้เป็นไรแต่เกิด หลุดออกไป แต่พวกที่ค้นก็จะต้องค้นต่อไปสาวต่อไปอีก สาวไปเรื่อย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  ว่าแหล่งกำเนิดตรงนั้นมาจากตรงไหน ยังไม่เจอไม่เจอก็ต้องค้นกันต่อไป เมื่อเขาเอามัจจุมารมาตัดรอนถอดกายไปก็เปลี่ยนที่ทำงาน ด้วยกาย ใหม่กายทิพย์ นะจ๊ะ กับกายสมณะเทวบุตร อยู่วันที่ดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ก็ไปทำต่อ ด้วยกายละเอียดแต่มันไม่แรง เท่ากับกายหยาบ ก็อย่างเงี้ยเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ พอถึงเวลาก็ รวมกันลงมาหมู่คณะ มาสู่กายหยาบ พอกายหยาบก็ แก้ไข กันไปอย่างนี้ไง ทำไมต้องกายหยาบ เพราะว่ากายหยาบที่มันแข็งแรง เหมือนเต่ามีกระดองเนี่ย มันมีเกราะมีอะไรต่างๆถ้าเต่าไม่มีกระดองนี่ มันไม่แข็งแรง นี่ เราไปเคาะเราอย่าไปลองนะเดี๋ยวบาป นี่เราลองนึกภาพดูว่าถ้ามันไม่มีใช่ไหมจ๊ะ เพราะนั้นมันต้องมีเปลือกนี่ ไปอย่างนั้นไงล่ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ใจใสๆพรุ่งนี้ใจใสๆเราก็จะออกเดินนะใครจะออกเดินทางก่อนบ่ายสามโมงก็ยิ่งดี นะจ๊ะ แล้วใครที่ไม่มีกรอบอย่างนี้ ก็อยู่กับครูไม่ใหญ่